ลืมปาดมาใส่ซ้ำบ่บ่ใส่รถมันสิชุบปลาเปื่อยเลย
บ่ใส่บ่ใส่กะยะ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน
สวัสดีพี่น้องมาแกงปลา
แกงปลาดุก
น้ำพ่อที่ฉันเนาะ
ใส่บักบวบพี่น้องเอ้ย
บัวแม่มะเขือแน่ไข่ตู
แม่น
ผักบัวสีลง
บัวห
นิดหน่อั่ย
นในลิด มีดน่ะเด้ตัดตัดตัด
น้ำพ่อบ่เนาะ
เดี๋ยวนำบักบวบก็ออกอีก
เนาะแต่มันโคตรมันสิบ่แซ่บ
ไปตู้ไว้ใส่น้ำลัง
อือมันสิโป่งผักตูแล้วก็ผักบัวเนาะ
แกงปลา
นี่ไม่ขาด
ปลาดุกพี่น้องเอ้ยกำลังขด
เออตัดครึ่งนั่นแหล้ว
แกงให้สร้างกิน
เดี๋ยวหน่อย เดี๋ยวหน่อยจะใส่มันบัว
นี่ก็ซื้อ หมาก
เปื่อยจักหน่อยก่อน
ข้าวโพดหรือว่าสาลี ซื้อนำลูกไผ่แม่สอน อืม
คนแม่บ่แดงเนาะ
คนใหญ่หลายบ่ มันตึงหลายเลยได้อยาก
ตื่นบ่
อืม มาดิ ทึกใส่รสผักบัวเนาะ
ไม่แต่
มีแต่ผักอีตูใส่น้ำลัง
ไม่แต่ให้มันเป็น
ใส่เลย
ได้ทุกสามสี่บ้าน เขาได้กินน้อย
แกงปลาดุกพี่น้องเอ้ย
บ้านทางนี้ก็มีค่ะแต่
ปลาดุกใส่บะเขือแล้วก็
ย่างมาดื้อ
อืม นี่ โอ้เปื่อยไวขนาดเลย
กระดูกมันเปื่อยไว
อืมปลาดุกเปื่อยไว
เป็นชายก็มา
ข้าวเดียวเปื่อย
เป็นชายนะ
นี่พี่น้อง ช่างเขาเจ้ากัน กำลังเริ่ม ที่พักเที่ยงกินข้าวพี่น้องเลย แต่ว่าไล่ปันใด
เออลุงเห็นมันหน่อย
โอ้บางอย่างเริ่มใหญ่เลย พอดีตำเลยได้นี่
หนักทำไมเลยฮักอะไรออกไปหมูไล่ในเต้า
อยู่ผู้ พี่น้องเลย
โอ้เหนื่อยพี่น้อง
บางอยู่
ออกไปนอนอยู่ผมก็มานอนจะเขาไม่กินยัง
เลาะอยู่เนาะบ่มีเวียกกันจับไปไถนาซะดอก
เหนื่อยนะอ้วน
โอ้ไอเซมานอนเลยผู้
ยับไปไทยหน้าจ้ะ
ทานอนจ้าเถอะ
เห็นบอกเขาไทยหน้าคุณย่าจ้ำจ้ำไว้แต่ได้ เห็นใบม่วงแต่ยังหอดไปเลี้ยงงัวเด็กคุ้ยอยู่ค่ะ
เซมาหน่อย นอนดุสร้างพี่น้องเลย
เอางัวเทิกใหญ่ไทยหน้า
เห็นว่าหน่อยก็นอนพี่น้องเอ้ยเนื้อหน่อย นอนแล้ว ตื่นมาเล่นเฮิงเติบแล้วก็นอนรับต่อ ช่วงเที่ยงนี่เพิ่นสินอน แฮ่รักยิ้มมานะ ไอ้ตื่นลืมตามมาเบิ่งป่าลุงดูลูก มันตามมาเบิ่งป่าลุงดูป่าลุงกินหอมมาห้ามได้นี่ได้ ไอ้ตัวมเตี้ยมป่าลุงว่ะ ไอ้เนนน้อยไอ้เนนอ้วน นี่เนนอ้วนพี่น้องเอ้ย ครับ แล้วก็ตื่นดอก
แข่งคนใหญ่เลยนะปะลุงเลย
แข้งใหญ่บ่แข้งขาใหญ่
ใหญ่ทำแคนให้
กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาแล้วพี่น้องกินข้าวเด้อ
ทางมืดดิ
กินข้าวกิน
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
ข้าว
หัวหน้าดิ
หัวหน้ายังบ่ทันมา
บ่ห่วงดอกหัวหน้านะเรื่องอาหารการกินน่ะอิหยังก็แล้ว
ทางมืดดิไอ้ข้างนั้นเพิ่น
เอาพุ่นน่ะก็บ่ยาก ก็ได้ว่าอิหยังก็แล้วพอเบิดแล้วมานำหลังนี่แหละแต่อุกอ่างจักสิหาหยังให้กินเด้บาดนี้ <laughs> อันมีแต่ว่าโอ๊ยข้อยบ่ยากดอก <laughs> อ่ะก่อน
มาเพื่อแต่ถวยบ่
ข้อยบ่ยากดอกพอกลับมามันเบิดแต่จักสิหาหยังให้กินเดี๋ยวนี้
มันจะบ่ยาก
มีแต่บ่ยากกับตัวอุกอ่างตัวบ่ยากนี่แหละ
บ่กินริมยะ
<laughs> เพิ่นมากินน่ะมันยากไอ้บ่จงไว้ให้จักดีติเพิ่นว่าอีก
เบิดแล้วเบิดแล้วบ่
อืม
น้ำก็มันยังยังอยู่บนหายหาว่าเก่งแต่
เรื่องมา
เฮ้ยมองเหยียบเท่านั้นแป้นก็ได้เฮ้ย ทางนั้นทางนี้
จมขี้ต้มเท่านั้นแหละแป้นก็ได้หาล้างเด้อ
จมแล้วก็ถิ่มน้อง
ลากซะก่อนอยู่น้องคุณเด้อ
อืมถิ่มลงไปล้างอยู่หนองพู้น
ๆเออจมน้องถิ่มน้องๆผมได้ไปหลัง
ยกน้องๆพุ่นแหละ
สามแผ่นเอาไปแต่สามแผ่นว่าลูกแผ่นมีจักแผ่นรวมเบิดมันสิได้จักคาน
ได้อยู่ดอกจักหาคาน
แผ่นลายแผ่นไหน
น้ำมาน่ะก็คู่หนึ่งข้านหนึ่ง
อืม แป้นสิบเท่าใดสิบสี่สิบห้าแผ่นนี่
แผ่นก็ได้ห้าคาน
ได้อยู่ดอกจักห้าจักหกคานน่ะ
อันนั้นแค่ตัดนี่เป็นแผ่นหนึ่งมั้งครับ
ใช่
จะตัดที่เคยเขานะ
อืมแผ่นหนึ่งอะนะ
แค่อยู่ลูกโต มันสามหมอง จะเส้น
ก้อยกระป๋องก็เอามาหน่อย
สี่สิบ
ย่านแต่กินน้ำจักเอามายัง
<laughs>
มากได้หน่อยของกูเนาะ
หน่อยกับของเมียกูไปหาก็ได้วะ
หน่อยเมียกูไปหา มันคือมึงเมียอยากไปบัดห่วง
โอ้ยกระห่วงนะเนาะ เมื่อคืนนี่ก็มาสู้โอ้ยไปโลเฮติกว่าเฮาบ่ให้เมียเฮาไปดอก
<laughs> โอ้ย
แล้วจังหวะ มีแต่ไปไปช่วยมันไปมัน
สิอึดของกิน
เอาบัดได้กับอึดก็
โอ้ยตื่นเช้ามากกับมีรถก้อยกับป้อมกับตามมาให้บอก ไปก็ว่า
เนี่ยกินนั่นบ่ได้ยากเด้อ
มานั่งอยู่ทีนะ
ก็บ่อยากก้อยกับมันบ่ได้หยังหาหยังบ่ อันมาถือแต่ติ๊บข้าวมาแล้วแนวกินมานำหลังอยู่นี่
โอ้ย
อุกอ่าง
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
อุกอ่าง อุกอ่างเด้บ่
ก้อยใส่ม่วงกระซอโว้ยแซ่บ
เอาเอาลูกคนตื่นนี่แหละ
ก้อยให้มากรอบ
คักคือกันนี่ก็
ถ้าจะไปกินชะมอดยังครับ
อืม
อืม
มาล่นไผ่ซะก่อนมาซอยใส่
หยัง
เอาใบตองห่อห่อ
ใบอ่อนมันน่ะ
นอนนอนลูกหลานนะ
แล้วก็ มกใส่กระเท้าไว้
เออมุกกันใบขมอนนะ
หยัง
อืม
มาซอยคือซอย
เออ
มันสุกแล้วก็มาซอยใส่ก็ก้อยกับปอมบานโอ้ย
ยานี่นะมาเช้าใส่บัดนี้ เห็นเขาในเห็ดสุกินดอก
คักบ่
อืมผสมมาห่วยคือกันแล้ว
อืมสมคือกันนั่นแหละ เราไปใส่อัน ข้างสถานมันมันเหี่ยวนะมาซอย
อืม
แล้วก็คั่วหัวหอม ต้มกิน
ไปแก่ทรายมาแต่ห้วยพี่น้องโอ้ยหนักกว่าฮอดปูน <laughs> สิเอาซาวสอบใส่
เฮ้ ขนาดบ่เต็มศอกได้
ใส่สิบห้าสิบหกสอบก็ยังลดขึ้นห้วยก็บ่ได้
แต่สิบเจ็ดมาบ่ปลาสามเหรอวะ
บ่ได้ปะก็เอากระสอบมาคือเก่าเขาแหล้วเนาะเขาสิก็ลักเอาไปแต่ว่า
ฮะ <laughs> อย่าก็เอากระสอบไปดิ
เขาหาแยงหมูแดงแซวๆอยู่
อืมเขากินดินทรายเอากระสอบขึ้นมาอีกที
อืมบ่แหละก็เอาส่ำเอาได้หั้นแหละหนักเด้ นี่พี่น้องเพิ่นก็เริ่มก่อขึ้นเพิ่นก็สิเทอั่นเริ่มมัดเหล็กแล้วก็ใส่ แป้นเทคานน้องเอ้ย
ที่ ที่คัน ถึงวงกบบ่
อืม
ที่แรกก็ตั้งวงกบใส่ อืมกลัวใส่กระแสบคือกัน ผู้เดียวมันก็หาเหยื่อหมดเนาะ
อืม จริตก็หิวนอนมาซั่นนะพี่น้องมานอนยิงแขวก็จ้อยอยู่นี่
ยังอีกละบาท
<laughs> จริต
เนี่ย
ตอนแรกจั่งสิ
ลุกมามา
เอากระสอบปูแล้วก็ไปส่วนขึ้นใส่รถไถโลด
ลุกบ่ กินข้าวนะแม่บ้าง
เอามาลงไว้
อืม
เอากระสอบปูปูใส่ติ
อืม
ตุกี้อ่ะ
สอบต้นต้องไอ้ป่านี่ก็มี
ก็ ประมาณสองเที่ยวก็ถือว่าพอแล้วแหละ ไปห้องละสี่ละห้าก็พอแล้ว
มันปลูกหนามเนาะ
อืม
แล้วก็ดูดน้ำ
บ่ได้มันอั่น มันบกเราก็เอาเสริมก็พอ อ่ายิงแขวอีกแล้วพี่น้องอะ
มันกินของหน้าบนหลังหนึ่งได้ค่ะ
คนหิวนอน อากาศก็คือที่เห็นนี่เนาะสลัว เมื่อคืนนี่ไคแต่รอบคอบแต่ตอนแลงวานนี่พี่น้อง <laughs> ปลุกไว้ปลุกปูนไว้แค่แม่น่ะโอ้เกือบว่าไปปลุกก็
ที่แลนหันแลนนี่
แข็งบ่บ่จักแล้ว
ปั่นกันเบิด
คิดว่าเฮ้ยบางนั้นหากเห็นปกตัวใต้
น้ำก็ใส่
เมื่อ ปกหัวจักสั้นว่าบ่สั่นเดียว
สั่นเดียว
โว้มันจะขาดในละกระสอบของทุกแต่ตังนะ
ลูกชายเพิ่นก็ตื่นแล้วบาดนี้
โอ้โอเคปลาสองตัวเนี่ยมันจะกระติก
ตื่นแล้ว กินนมบ่หั่นน่ะ เออ
อืมนี่เป็นนั่นนี่
ไม่ได้เห็นหยัง
น่ะ ดักนิ่มแล้วนี่
กินนมบ่จักฮะ สองปีปลายพี่น้อง
แล้วคือแปลว่ากับพระท่านสองสัตว์ออก
อืม ก็ยังเว้าอยากเว้าภาษาอั่น จักภาษาหยังนะ
นี่หยัง
เข้าใจแหน่บ่เข้าใจแหน่
พอแข้งหูจักตั้งแต่เอื้อยแจ้ง
อยากไปนอน
อืม
ตักกับ อืมเรียนมาเครือเนี่ยนี่กิน
พี่น้องเอ้ย มีมะเขือ กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
ง่ายังไงรถคนน้องกับพวกชาโตโต
เจ้านะ ไปพุทธนะ
เออ
บ่ไปมายังไงงานมันเป็น
สบายดีเด้อพี่น้อง
เนื้อเพียงเหรอฮะ ทำมาคุ
ไหน
อืมแต่น้องน่ะสิ
มันหลายได้กบแถวน่ะเพราะว่ายามมันน่ะมันเห็นบ่มันออก
คนคือคูดลายแต่ไม่เถาน้ำไหหน้าน่ะ
โอ้ยจะหายใจหูมันเลย
สวัสดีพี่น้อง
หูไม่หูกันง่ายๆคน
มาเทหน้าที่เขาน้ำไม่เถามา
รถจะแม่เกิดไง
ลืมบ่วงสั่ง อันนั้นดิ
ลงมาปลดเกิด
มา
ไอ้ลงมันติดโต๊ะ
มาซันไปไทยเหรอบ่
ไปที่ไหนมันไปทำที่เขาหามือ
อืม
เอาจะคือหมูมาเลี้ยงอยู่แล้วอ่ะ
เห็นไหมมามากินข้าวมา
นะ
ยังกินเงาะบ่กินนม
มาไปหาปอดมา
อ้าวกินนมแม่ยังกินนมอะไรอยู่
อันใส่ปอง
ทำใส่ขวดไหน
เออ
ชุบเด้อ
มามาใช่มา มาไปหาปอดอยู่สิมา มาไว้
รถทำไมเกิดหนูโอ๊ยแม่ก็ยังตัว
ข้างเกเดอยู่
แล้วเอาน้ำมาใช้มากินสิ
น้ำแสงคำ มาให้ก็เทใส่หายเลย
เจ๊เฉยกับผู้เสียหายเรากินไหมครับ
อืม
อืม
เข้าหายน้อยเลยครับเอาเป็นตุกหายเลยหกตุก
เออ
เทใส่หายให้เลยเหรอ จุดปลาย
มันเถือกสิ
ว่าจะไปจับหน้าเชี่ยเขาบอกว่ามันลุก
อืมมันเบิดแล้วฮะ
จังว่าเขาบอกขวัญ
พี่นี่มันจากแรกมาเบิ่งหนังบ่ค่อยไหว
น้ำน้องยังบก
แล้วก็กินอะไรเขาบอกขวัญ มาขวัญกับเออเอาน้ำก็เจ
อืม
ตามอันนั้นทำได้ ทุ่งมามันจะเบิกแต่ว่าแต่มัน เขาบอก
แม่นั่นแหละ มันบ่เลิก
พี่ชายอยู่งาม
น้ำแล้วเขาเก็บที่เขาเปิดเก็บไว้ทำ
จุ่มเกลือแซ่บเลย
โย
เห็นมาเห็นมาไม่ทำป้อนเขาเห็นมา เห็นมา มาเด้อป้อนเด้อ ยัง
ไปทุกอย่างจะวิจัยของเขา
อย่าให้
ไอ้ลุง ไอ้ลุง ไอ้ลุงตกเด้อ ไอ้ลุงฮะ
ช่างเลยเต้นย่างดองดอง ไปเถียงกับแม่ชา
อืม
อืม
ว่านี่เพิ่นตื่นง่วง
แล้วจ้างง่ายๆนะขวับอยู่บ่หาม
อะไรนะ
ตื่นง่วงเป็นห้องเลยเลย
ไป
มันบ่มีน้ำบ่
เนยง่วงสิไปหาเพิ่นได้อเพิ่นจะมาคาม มันบ่ทนดอก
ง่ายอันเพิ่มหาว่าบ่มีน้ำ
อันอัน คนมาแล้วก็
ไม่เท่าไม่เท่า มันบ่ทนดอกว่ะ
เอาไป เงินจากก็ต้อง
เขาอยู่กับใกล้เขากับ
ใส่แป้ง
โอเค ติดตามคุณกุ๊บ
อืม เอาไปวะ สร้างที่นี่บ่ได้พักเลยกินข้าวแล้วลุยต่องานด่วน
ทางเนี่ยช่องมือเราบ่มีน้ำ
อืม
เขาหอ เขาก็เลยเอาลงสาร เขาไปเที่ยวออกไปตามอยู่
เนี่ยมึงก็จับบ่ เนี่ยมึงก็จับที่บ่
แกฉลุดมาบ่
ตักนะครับตักมาใส่ปุ๋ยไว้ ฮะ
มันงาแต่ว่า
โอ้คน
เห่าตะบึ้งแน่เนาะ
อืม
ตะบึ้งมันเห่าตัวตายเลยเด้
เอาเอายังไม่สะอาด
อยู่ไปตั้งเขาก็บ่จะบ่
ขอไปขึ้นเขาลุกขึ้น ข้างเบาๆ เอาถึงเอามาเลย
ถอดเอาไปส่ง
งานเขาจ้างขึ้นมาเลย
เขาจ้างมันขึ้นมาแล้วเหรอ เนี่ยคือ
จะเห็นปลั๊กไฟนะคะเสียบเลย ไปบอกเขาเลย
ใช่เขาสวน
หน่อย มันนี่พี่น้องก็ได้ออกก็หันเด้ เขาเลย
บัวชมพูจื้อไว้ที่ต้ม
เลยก็ต้อง
มัน
ก็มาเขาจะกินเลยแหละ เป็น ช่วยเลยแหละ